สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็มาเบิงพามาเบิงตัวอย่างนะครับ การปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดบางคนว่าปลูกแล้วนะครับ หัวบ่ดก มันบ่ค่อยมีหัวนะครับ มันบ่งาม จริงไหมนะครับผมจริงอยู่บ่ อ่ามื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาหา เว้ามาแนะนำวิธีการปลูกนะครับ การปลูกมันนะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับอ่าจะแตกต่างจากการปลูกมัน อ่า อ่าปกตินะครับ มันปีเฮา เพราะว่ามันปีนี่จะมีฝนนะครับ มีฝนตกอยู่ ตลอดนะครับ ฝนตกอยู่ตลอด อ่าหลายๆเดือนเป็นช่วงเป็นช่วง แต่ว่ามันเดือนสิบเอ็ดนี่นะครับ เป็นช่วงปลายฝนนะครับ เป็นช่วงปลายฝนอ่าบางคน อ่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่เพิ่นปลูกนะครับ ผมที่เพิ่นปลูกไปนะครับอ่ามันบ่ค่อยดกนะครับ มันตายแรงนะครับ ผมมันตายแรงอ่าการปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ ให้ปลูกให้ถูกช่วงนะครับอ่าพฤศจิกานะครับ ตุลาพฤศจิกานี่ก็คือช่วงปลายฝนแล้วนะครับ ผมช่วงปลายปลายฝนนะครับเฮาเบิ่งจังหวะดีๆนะครับ แล้วบัดที่นี่เตรียมท่อนมันนะครับ พันธุ์มันนะครับ ที่เฮาต้องการ อ่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคการปลูกนะครับ เทคนิคการปลูกนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นการเตรียมดิน การเตรียมท่อนท่อนพันธุ์นะครับ เตรียมให้ดีๆนะครับบอกง่ายๆว่าตัดลำมันเนี่ยเฮาต้องแช่นะครับเฮาต้องแช่น้ำยาเร่งราก อ่า หลายๆยี่ห้อที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยดีนะครับ หลายๆยี่ห้อนะครับ เป็นน้ำยาเร่งรากใส่ได้เบิดบ่บ่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะมันสำปะหลัง อ่ะเร่งราก เพราะว่ามันจะเป็นสูตรคล้ายๆกันครับพี่น้องนะครับเร่งราก เฮาก็ต้องการเร่งรากให้ท่อนมันนะครับของเฮาเนี่ยแตกรากได้เร็วขึ้นนะครับ แตกรากได้ดีนะครับ เนี่ยอันดับแรกเนี่ยอย่ามองข้ามเด้อพี่น้อง ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องท่านใดที่บ่แซ่ลำมัน ปลูกแบบ ลำสดๆเสียบเลย อ่าบางเทื่อนะครับบางเทื่อ อ่า ท่อนพันธุ์ลำมันเฮาเนี่ยนะครับเอามาปลูกแล้วนะครับ จะเป็นหัวแค่สองสามหัว นะครับ หัวดกสุดก็บ่เกินสี่ห้าหัว นะครับที่เคยประสบมานะครับ ประสบการณ์ที่เคยได้รับมาในการปลูกนะครับ แต่ถ้าเฮาแซ่ลำนะครับแซ่ลำมันด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับบ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ขอแต่ว่าเฮาได้แซ่ไว้หมักไว้อย่างหน่อยก็สามสิบนาทีครับพี่น้อง อย่างน้อยๆสามสิบนาที นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็คิดว่านะครับการปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนี่หัวมันบ่ดกนะครับ พอแต่เริ่มเฮ็ดเริ่มศึกษานะครับ อ่ารู้จักเทคนิคแล้ว ผมเปลี่ยนความคิดทันที นะครับผม เปลี่ยนความคิด หัวใหญ่หัวดกน้ำหนักดีคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องบางท่านเพิ่นอาจจะปลูกแบบแนวเก่าๆบ่รู้จักปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกนะครับ แต่ว่าถ้าได้ตัดลำมันนะครับแซ่หมักไว้นะครับอย่างน้อยๆสามสิบนาทีหมักใส่สอบไว้จัก อ่า หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมให้ นอให้ อ่า ตาเพิ่นแตกออกจักหน่อยนะครับนำมาเสียบเพิ่นจะอัตราการรอดนี่สูงนะครับผมอัตราการรอดนี่สูงนะครับ มีตายแน่แต่ว่ามันกะบ่หลายนะครับพี่น้องกะบ่หลายนะครับ แล้วการเตรียมดินก็สำคัญครับพี่น้องการเตรียมดินสำคัญนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่นอ่าหัดปลูกหรือว่าเขามาเยี่ยมชมหรือว่าเขามาศึกษาในคลิปนะครับผมเขามาอ่า เขามาเบิง คำอธิบายหรือว่าเขามาเบิงวิธีการที่ผมจะแนะนำคือว่าง่ายๆว่าเตรียมดินให้ดี เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยวิธีการใส่ปุ๋ยนี่ยากลำบากนะครับผม น้ำฝนกะบ่ค่อยมีนะครับหรือว่าบ่มีเลย ถึงในช่วงที่เป็นแห้งแล้ง การใส่ปุ๋ยก็ใส่บ่ได้ นั่นแหละครับสำคัญ การเตรียมดินนี่สำคัญคือหนึ่งนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยยากเนี่ยจักหน่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยยากเนี่ยจักหน่อยแต่ถ้าเราเตรียมดินโดยการรองพื้นนะครับ รองพื้นปุ๋ยไปพร้อมกัน ก่อนเราจะยกร่องนะครับ เรียกปุ๋ยนะครับเมื่อวาน ผมจะแนะนำให้เป็น ปุ๋ยเคมีนะครับเอามือนี่จะเป็นแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีมีสองตัวที่ให้เรียกนะครับผม ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรเสมอนะครับผมหรือว่านะครับหรือว่าสิบแปด สี่ห้านะครับสิบแปด สี่ห้าก็ได้นะครับผมสิบแปด สี่ห้าก็ได้ อ่าร่องพื้นนะครับ ไร่ละ อ่าอย่างน้อยเนี่ยสามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับผมสามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับให้ว่าร่องพื้นนะครับก่อนยกร่องนะครับลำมันทอนมันพี่น้องก็ต้องแช่ไว้มักไว้จักคืนสองคืนนะครับถ้าปลูกมันเดือนสิบเอ็ดเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ตามขั้นตอนนี้นะครับผมเพราะว่าการใส่ปุ๋ยก็ยากยากนะครับถือช่วงแล้งถือช่วงมันกำลังงามใส่ปุ๋ยบ่ได้ดินมันแตกนะครับน้ำฝนบ่มีเฮาก็เลยหยอดบ่ได้ นะครับเฮาก็ใส่ยาก แต่ในขณะที่เฮารองพื้นไปแล้วนะครับเดือนสองเดือนเนี่ยบ่มีปัญหาในการใส่ปุ๋ย ถ้ามันแล้งนะครับเฮาก็ใส่ปุ๋ยแบบฮอร์โมนเอานะครับหรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำฉีดเอานะครับแต่ถ้าเฮาได้รองพื้นไปแล้วนะครับใส่ร่วมกับปุ๋ยน้ำฉีด จะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับ หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับเพราะว่าเพิ่นได้รับธาตุอาหารทั้งทั้งใต้ดินและก็ทั้งบนดินนะครับที่เฮาให้เพิ่นไปนะครับเป็นขั้นตอน สำหรับมือใหม่นะครับฟังให้ดีนะครับอย่าฟ้าว กดลี่ไปนะครับให้ฟังให้จบ ทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าเฮ็ดคือวิธีผมบอกนี่นะครับจะบ่มีปัญหานะครับ ถ้าเฮาได้หว่านรองพื้นไปแล้วปุ๊บเฮาจะบ่มีปัญหาเรื่องการใส่ปุ๋ยเดือนสองเดือนแต่เฮาจะ หันมาเอา อ่าหญ้าแทนนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนสิบเอ็ดจะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องหญ้าเพราะว่านะครับหน้าดินมันแห้งนะครับหน้าดินมันแห้งมันแล้งหญ้ากะอัตราการเกิดนี่ อ่า บ่ค่อยสูงนะครับผมแต่ว่าก็มีแน่นะครับให้ฉีดหลังจากนะครับให้หลังจาก เสียบมันนะครับหลังจากเสียบมันไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วันฉีดยาคุ้มหญ้าเอานะครับมันจะคุ้มได้ ในช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่ฉีดได้เที่ยเดียวแค่นั้นก็คือหญ้าบ่เกิดเลยนะครับผม หญ้าจะบ่เกิดเลย แต่ถ้าสมมติว่าหญ้ามันจะเกิดอยู่ประมาณช่วง เราปลูกไปแล้วเดือนครึ่งถึงสองเดือนในช่วงนี้ถ้ามีเม็ดไฟฝอยเราก็สามารถนะครับ นำยาคุ้มหญ้าที่เราฉีดช่วงแรกนะครับมาเริ่มฉีดตามร่องได้อีกนะครับเพอมันจะขาถ้าเกิดว่า อ่าเม็ดหญ้าขึ้นมาเป็นเม็ดไฟฝอยนะครับ อ่าขึ้นมาเป็นเม็ดไฟฝอย พี่น้องก็สามารถฉีดเพราะว่ามันก็ ฆ่าได้ครับแห้งตายคือกันแต่ว่าถ้าต้นใหญ่มันก็บ่สามารถจะฆ่าได้เพราะมันเป็นยาคุ้มหญ้านะครับคุ้มเม็ดหญ้าบ่ให้เกิดนะครับผม อ่า ครับผมวิธีขั้นตอนลักษณะนี้นะครับ การดูแลรักษาหัวมันดก หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงคือกันนะครับเดี๋ยวผมจะขวดให้เบิ่งตัวอย่างนะครับมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ อ่ะมันเดือนสิบเอ็ดที่ยังบ่ อ่าท่านได้เอาออก นะครับ เนี่ย ดก น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงคือกันครับถ้าเฮ็ดตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับพี่น้องถ้าเฮ็ดตามขั้นตอนที่ผมบอกก็หัวใหญ่คือกันครับเนี่ย หัวใหญ่หัวดกคือกัน นะครับแต่เฮาต้อง รองพื้นนะครับรองพื้นปุ๋ย ให้ดินเฮามีธาตุอาหาร ให้มันเฮามีอ่า ปุ๋ยได้กินไปตลอด ทั้งใต้ดิน และก็ทางใบ นะครับผม ครับ คลิปนี้ สำหรับมือใหม่นะครับศึกษาดีๆนะครับเบิ่ง อ่า ให้เข้าใจนะครับเบิ่งให้เข้าใจลงมือทำได้เลยนะครับผมลงมือทำได้เลยอัตราต่อไร่นะครับอัตราต่อไร่ ห้าหกตันได้แน่นอนครับพี่น้องห้าหกตันได้แน่นอนเพราะว่าเหงาหนึ่งสิบกิโลกรัมขึ้น อาศัยว่าดก น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้อ่า อัตราต่อไร่สูงคือกัน ถ้าพี่น้องบ่แซ่ถ้าว่าลำมันสด ขี้สดขนาดใด ถ้าปลูกมันเดือนสิบเอ็ด หัวมันบ่เกิน สามสี่ หัวแน่นอนครับพี่น้องถ้า อ่ามาก็มีอาจารย์ที่เพิ่นเคยปลูกคือกันนะครับอาจารย์ที่เพิ่นเคยปลูกคือกัน ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนี่มีปัญหาคือหัวมันบ่ดก นะครับหัวมันบ่ดกมีสองสามหัวหัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่ดกนะครับสองสามหัวแค่นั้นนะครับสดขนาดใดก็สร้างนะครับผมก็เคยปลูกมาคือกันนะครับทดสอบทดลองมาแล้ว อย่าเฮ็ดแบบอ่า อย่าเฮ็ดแบบมาง่ายนะครับให้แซ่ ถอนมันเฮา นะครับเร่งรากออกมาให้เพิ่นใหญ่ไว้นะครับ ลดการ บ่เกิดนะครับ ครับผมผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ